Monsters you shepherd.
คุณเคยมีเกมในฝันที่อยากจะเล่นไหมครับจำพวกแบบลงไปหนึ่งในกองทหารในสงครามยุคกลางปะทะกับศัตรูนับพัน เอาจริงๆในปัจจุบันมันก็มีหลายๆเกมแนวนี้ออกมาให้เล่นมากมายให้ได้ซื้อมาเล่นกันอยู่แล้ว แต่มันจะมีเกมไหนที่สามารถผสมผสานการเล่นหลายๆอย่างเข้าไว้ในเกมเดียว แบบไม่ได้ดูยัดเยียด เพราะว่าเกมนี้เป็นหนึ่งในคำตอบเลยทีเดียวครับ แน่นอนว่าวิดีโอนี้เป็นผลผลิตจากทุนนิยมครับ คือเขาจ้างเรามา แต่เราจะบอกเล่าจากประสบการณ์ที่ไปพบเจอมาจากการเล่นจริงๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Gamer Inside และนี่คือ Conqueror's Blade Gamer Inside Review Conqueror's Blade เป็นเกมออนไลน์ฟรีครับแบบ MMO ที่ผสมผสานกับ Real Time Tactics พัฒนาโดยทีมพัฒนาที่ชื่อว่า Booming Games ที่ปัจจุบันได้เปลี่ยนชื่อกลายเป็น Booming Tech ไปแล้ว เป็นทีมพัฒนาเกมจากประเทศจีนที่รวบรวมบุคลากรมากความสามารถในการพัฒนาเกมอย่างมากมาย เช่นหัวเรือของที่นี่เลยคือซีหวังที่เป็น CEO ก็เคยไปมีส่วนร่วมในการพัฒนาเกมฟอร์มยักษ์มาแล้วอย่าง Halo และ Destiny ครั้งนี้เขามาเปิดสตูดิโอของตัวเอง พร้อมกับตัวเกมแรกของพวกเขาก็คือ Conqueror's Blade ตัวเกมเริ่มพัฒนาตั้งแต่ปี 2013 นู่นเลยครับ จนได้เปิดตัวสู่สายตาชาวโลกในปี 2017 ก่อนจะเปิดให้เล่นกันอีกทีในปี 2019 ในรูปแบบของ Early Access และเป็นเกมเต็มในภายหลัง ซึ่งปัจจุบันก็เป็นตัวเกมพร้อมเล่นแล้วครับ มีการอัปเดตอย่างมากมายเลยทีเดียว มาด้วยคอนเซปต์ที่เป็นเกม multiplayer สงครามยุคกลางขนาดใหญ่ ที่เราจะได้มีส่วนร่วมเข้าไปในนั้นนั่นเอง แถมได้ต่อสู้กับ unit เป็นพันคนเลยทีเดียว ตอนนี้สามารถดาวน์โหลด Conqueror's Blade มาเล่นได้แล้วบน PC เท่านั้น ผ่านทางหน้าเว็บของทาง Conqueror's Blade หรือจะโหลดมาจาก Steam มาเล่นก็ได้ครับ แถมไม่ต้องสมัครอะไรเลยครับ แค่ใช้ Steam ก็สามารถเข้าเกมได้เลย เนื่องจาก Conqueror's Blade เป็นเกมออนไลน์หลายๆ คนคงจะเข้าไปเล่นแล้วโดยไม่ต้องสนใจเนื้อเรื่องมากหรอกครับ แต่เอาจริงๆมันมีเนื้อเรื่องนะ แต่ผมขออนุญาตข้ามส่วนนี้ไปแล้วกัน เพราะส่วนมากจะเป็นการเล่าผ่าน dialogue ต่างๆ ตาม quest ต่างๆ และเกมนี้ก็มีภาษาไทยด้วยครับ อันนี้ผมเพิ่งรู้มาทีหลัง ระบบการเล่นอย่างที่บอกไปข้างต้นคือจะเป็นเกมออนไลน์ก็ <laughs> เกมออนไลน์ครับ มันคือเกมออนไลน์ที่จะต้องมีการเดิน quest ฟาร์มของ craft ของนู่นนี่นั่นนะครับ สไตล์ที่เห็นได้ทั่วไปจากเกมออนไลน์ MMO แต่ที่เกมนี้แตกต่างออกไปจากเกมอื่นเลยคือการต่อสู้ เพราะคุณจะได้รับบทบาทเป็นหนึ่งในแม่ทัพของกองกำลังพร้อมทั้งหน่วยทหารของตน ร่วมเคียงบ่าเคียงไหล่ในสมรภูมิกับแม่ทัพท่านอื่น เข้าปะทะกับแม่ทัพข้าศึกและกิกกี้แบบนับหัวไม่ถ้วน ทำให้ unit เกมนี้เยอะมากจนเรียกได้ว่าเป็นเกมมุโซเลยทีเดียว ผู้เล่นมากสุดต่อ1แมตช์คือ 15ปะทะ15 กันเลยทีเดียว แถมพวกทหารในหน่วยของเราก็ไม่ใช่แบบพวกง่อยๆวิ่งไปมองหน้าอยู่เฉยๆให้เขาตีนะครับ กล่าวคือคุณสามารถโดนทหาร unit หรือทหารจากหน่วยเล็กๆที่ไม่ใช่ตัวผู้เล่นนี่แหละฆ่าตายได้เหมือนกันในเกมนี้ ทำให้มีความท้าทายมากกว่าเดิมเข้าไปอีก ผู้เล่นบางคนไม่ต้องเอาตัวเองลงไปบู๊ด้วยซ้ำครับคอยสั่งการทหารอย่างเดียวก็มี แถมหน่วยทหารพวกนี้ก็มีหลากหลายแบบ แบบทั้งอาวุธระยะประชิด ใกล้ไกล หรือจะเป็นทหารม้าก็มี อีกทั้งยังมีการอัปเกรดนู่นนี่นั่นได้ตามสไตล์ของเกม MMO ที่มี skill ด้วย บางหน่วยก็วิ่งชาร์จได้ บางหน่วยก็ heal ได้ ซึ่งหน่วยทหารพวกนี้เราสามารถเปลี่ยนหน่วยได้ตลอดเวลาอีกด้วย หรืออีกกรณี คือเมื่อหน่วยทหารของเราตายหมด โดยจะสามารถไปเรียกที่จุด supply ของ map ที่เป็นรูปพยาบาลได้ การเล่นตัวละครหลักๆของเราในการต่อสู้ก็คือพวก Hack and Slash นะครับ แบบฟันหน้าฟันหน้าเข้าไปเรื่อยๆ จะมี skill ให้กดและแน่นอนว่าคลาสหรืออาชีพ มีให้เลือกเล่นถึง 12 คลาสกันณตอนนี้ ซึ่งแต่ละคลาสจะมีอาวุธให้ใช้ไม่ซ้ำกัน แต่ละคลาสนั้นจะสามารถเปลี่ยนได้ตลอดเวลาครับ โดยต้องเปลี่ยนชุดเกราะให้ตรงตามความต้องการของอาวุธชิ้นนั้น จึงจะเปลี่ยนได้ ตัวอย่างเช่นถ้าอยากเป็นคลาสโนดาชิที่ถือดาบญี่ปุ่นใหญ่เท่าบ้าน ผู้เล่นจำเป็นจะต้องเปลี่ยนชุดเกราะให้เป็น medium ทั้งตัว จึงจะใช้ดาบญี่ปุ่นอันใหญ่เท่าบ้าน หรือถ้าหากอยากเล่นเป็นสายแท้งอย่าง long sword หรือ shield เนี่ยก็ต้องเปลี่ยนเซตให้กลายเป็นชุดแบบ heavy ตัวนี้เสริมจากการต่อสู้ครับ คือเรื่องโหมดในการเข้าเล่นนั่นเอง เมื่อผู้เล่นผ่านโหมด tutorial ที่แทบจะสอนทุกอย่างให้เราเข้าใจมาแล้ว ก็จะมาพร้อมกับการเดิน quest ในเมืองนิดๆหน่อยๆ เกมจะเปิดให้เราได้เข้าเล่นการต่อสู้เลยทันที โดยแรกๆจะมีโหมดหลักให้เล่นเลยก็คือ Siege Battle ที่จะเป็นแบบ 15ปะทะ15 นะครับ แบ่งเป็น 2 ฝั่ง ฝั่งหนึ่งโจมตี ฝั่งหนึ่งป้องกัน ฝั่งป้องกันก็ไม่มีอะไรมากครับ ทำยังไงก็ได้เพื่อไม่ให้ฝั่งโจมตีบุกเข้ามายึดพื้นที่ในฐานของเราจนกว่าเวลาจะหมด ส่วนฝั่งโจมตีก็ตรงกันข้ามคือทำยังไงก็ได้ให้บุกเข้าไปยึดจุดต่างๆ ให้ได้ก่อนเวลาหมด ความสนุกของมันอยู่ที่บรรยากาศของเกมเลยครับ เพราะฝั่งบุกจะมีพวกเครื่องกระทุ้งประตูหรือหอคอยเคลื่อนที่ค่อยๆ เคลื่อนทัพเข้ามาประชิดเมือง มีการพาดบันไดปีนข้ามกำแพงรวมถึงปืนใหญ่ เพื่อคอยยิงสกัดกั้นของฝั่งป้องกัน แล้วไอ้ปืนใหญ่ที่ว่าเนี่ยเราสามารถขึ้นไปใช้งานได้ด้วย หรือเมื่อเล่นไปสักพักจะมีโหมดหนึ่งที่ชื่อว่า Field Battle โดยเป็นการแข่งกันยึดธง3จุดจนกว่าแต้มฝั่งตรงข้ามจะลดลงจนหมดก็มีมาให้เล่นเหมือนกัน ทั้งนี้ถ้าหากใครไม่อยาก PVP ไปเจอกับผู้คน ก็มีทางเลือกอย่างการร่วมมือกันตีบอทก็มีครับอย่างโหมด PVE ซึ่งของรางวัลก็แตกต่างกันไป หลังจากจบแต่ละแมตช์ก็จะมีโลโก้คำว่า Victory หรือไม่ก็ Defeat ที่มันเหมือนเกมมือถือมือถือจังเลยครับ และก็มีการให้ rank การเล่นตัวละคร รวมถึงการบอกของรางวัลที่ได้พร้อมกับ MVP ในแต่ละฝั่ง และสิ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยครับ คือเกมนี้เนี่ยมันมีการใส่ระบบ Open World เข้ามาด้วย โดยแผนที่ของเกมจะมีขนาดใหญ่แบบใหญ่มากๆ ใหญ่ชิบหายเลยอะ ซึ่งถ้าสังเกตดีๆใน map ทั้งหมดนี้จะมีการใส่ส่วนอื่นๆ รอไว้อีกด้วย คาดว่าในอนาคตจะมีการขยาย map อีกแน่นอน ซึ่งเอาตอนนี้ก็ใหญ่มากๆแล้ว ใน map ขนาดใหญ่ขนาดนี้เนี่ยจะมีพวกเมืองเล็กๆ เมืองใหญ่ๆ ตั้งอยู่ประปรายอยู่ทั่ว map และสามารถไปเยือนได้ด้วย ในการเดินทางจะไปเมืองต่างๆ จะเหมือนกับการย่อส่วนของเกมลงมาหน่อย เพราะจะไปเมืองไหนก็ต้องกดเดินไปที่เมืองนั้น และกดเข้าไปในเมือง แน่นอนว่ากองทัพเดินด้วยท้องครับ การเดินทางจะใช้อาหารอยู่พอสมควร ถ้ามาแค่คนเดียวมันก็ไม่เท่าไหร่ แต่ถ้ามีพวกมาปุ๊บเนี่ยมันจะใช้อาหารเยอะขึ้นกว่าเดิม การจะเติมอาหารก็จะมีพวก inn หรือว่าโรงแรมโรงเตี๊ยมอะไรพวกนี้ครับให้แวะตามทางเพื่อเติมอาหารก็ได้ หรือจะเป็นพวกมอนต่างๆ ที่เดินอยู่ตาม map ก็เข้าไปตีได้ด้วย รวมไปถึงการไปตีแคมป์ของมอนได้ด้วยครับ แต่ตรงนี้ผมไม่ได้เล่นเพราะว่ามันบังคับให้ใช้ตี้3คนขึ้นไป แต่ละเมืองก็จะไม่ต้องห่วงเลยครับเรื่อง quest เพราะหลายๆเมืองจะมีตัวละคร NPC สำหรับส่ง quest อยู่แล้ว แต่ถ้าเลือกเมืองที่ใหญ่หน่อยเนี่ยก็จะมีครบครัน และที่สำคัญม้าหมุนครับ การต่อสู้นอกจากนี้จะมีการดวล1ต่อ1กลางเมืองก็มี หรือจะเป็น Territory Wars ที่จะมา 2 ครั้งต่อสัปดาห์ โดยจะสามารถตั้งกองทัพไปตีกับหัวเมืองต่างๆได้ ซึ่งเมื่อถึงเวลาช่วงนั้นจะเรียกได้ว่าการยกตีทั้งแผ่นดินเลยก็ว่าได้ครับ โดยรวมจากการเล่นของพวกเราค่อนข้างประทับใจกับตัวเกมพอสมควร ไม่ว่าจะเป็นระบบการต่อสู้ที่ผสมผสานทั้ง Hack and Slash การมี unit ทหารเป็นพัน เหมือนกับเกมมุโซเลยครับ ผสมผสานไปกับการบังคับหน่วยทหารแบบ Tactical ได้ การเล่นช่วงแรกๆเอาตรงๆมันมีความรู้สึกแบบในบางโหมด อย่างเช่น PVP ตัวเกมใส่บอทเข้ามา อันนี้หรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะบางคนก็เดินมามอบให้ตีตายเฉยๆก็มีครับ แต่หลังๆเริ่มเจออาจจะเป็นคนก็เชิงหนาแบบกว่าจะเข้ากว่าจะตีก็ยากขึ้นเลย แนะนำว่าตอนเล่นเพื่อนไปไหนตามไปดีกว่าครับ อยู่เป็นแก๊งเฟี้ยวกว่า เชื่อผม ในเรื่องของ stat ของตัวละครอันนี้บอกตรงๆว่าเวลสูงย่อมดีกว่า ก็ย่อมโกงกว่าครับ ซึ่งมันจะไปกระทบถึงระบบการเติมเงินนั่นเอง แต่ส่วนตัวมองว่าความห่างชั้นของคนเติมกับไม่เติมนั้น ไม่ได้ห่างกันเท่าไหร่นัก เพราะถ้าอาศัยประสบการณ์ในการเล่นแบบมีชั้นเชิงบุกเป็นทีม ก็สามารถเอาชนะแบบพวก stat สูงๆได้เหมือนกัน แต่อย่าไปตัวตัวดีกว่าครับ ฟันทีเดียวตายก็เป็นไปได้อยู่ ระบบอื่นๆยังมีอีกมากมายไม่ว่าจะเป็น rune ที่ใส่พวกของอุปกรณ์ต่างๆ การอัปเกรดม้าอัปเกรดโน่นนี่ quest event quest รายวัน quest สัปดาห์ หรือ quest ใหญ่แบบเนื้อเรื่องที่ดำเนินไปตามเวลาจริงก็มี เรียกได้ว่าถ้าจะเล่นให้ครบทุกอย่างของเกมนี้เนี่ยทะลุ 100 ชั่วโมงยืนยันเลยครับ เอาเป็นว่าถ้าท่านชอบเกมที่มันเป็นแบบสายยึดเมือง เป็นแม่ทัพคอยสั่งลูกน้องลงไปตีกันในสนามรบแบบคนเยอะๆ นี่เป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจเลยทีเดียว แถมฟรีด้วยครับ อันนี้คือผมขออนุญาตพูดแบบไม่อวยเลยแล้วกัน เกมเสียเงินบางเกมเนี่ยยังทำระบบได้ดีไม่เท่าเกมนี้เลยด้วยซ้ำแล้วก็อันนี้ผมขอแนะนำทีมงานครับ เพิ่มเสียง announcement หลาย ๆ อย่างนะคือ ได้ยินคำนี้จนแบบวนหลายสิบรอบแล้วครับ
Scatter before my might! Scatter before my might! Scatter before my might! Scatter before my
เกม Conqueror's Blade ได้รับการพัฒนาโดย Engine ของทาง Booming Tech ที่ชื่อว่า Chaos Engine ซึ่งภาพที่ได้มาบอกเลยว่าโอเคในระดับหนึ่งเลยทีเดียว แสงเงาพื้นผิวสีต่างๆอะไรพวกนี้ไม่ตกยุคแต่อย่างใด แต่ที่รู้สึกว้าวเลยก็คือมีการใส่ยูนิตทหารต่างๆ เข้ามาในฉากหนึ่งเป็นพันๆตัวได้ค่อนข้างน่าพอใจ ไม่ได้บอกว่าลื่นไหลนะครับ เพราะว่า frame rate แม่งก็ตกกระจายอยู่ดี แต่กระนั้นมันก็ไม่ได้ตกขนาดที่ว่าบั๊กแดกเล่นไม่ได้อะไรพวกนี้ แถมทุกตัวละครมี ragdoll ตอนตายด้วยครับ อันนี้ผมค่อนข้างชอบเลยทีเดียว เพราะเกมส่วนมากที่สร้าง unit มาเป็นพันๆ ส่วนมากจะตัดพวก ragdoll ออกไปเลยเพื่อไม่ให้กินทรัพยากรเกินไป ซึ่งโมเดล unit พวกนี้ก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลย แบบว่าไม่ใช่ตัวดินน้ำมันอะไรพวกนี้ครับ ปัญหาโหลดไม่ทันก็มีบ้างครับ ตอนเข้าไปในเมืองใหญ่ๆ บั๊กก็ยังคงมีประปรายแต่ไม่เยอะมาก ที่เจอก็จะเป็น T-pose นะครับปัญหายอดฮิตเลย เมืองแต่ละเมืองจะทำออกมาแตกต่างกันทำให้ไม่เบื่อที่จะย้ายเมืองไปหลายๆเมือง costume ต่างๆให้เสียเงินซื้อเพื่อความสวยงามก็มีให้เลือกอีกเพียบ หลากหลายธีมหลายประเทศกันเลยทีเดียว โดยรวมแล้วหลังจากที่ได้ไปสัมผัสกับเกม Conqueror's Blade มาระยะเวลาหนึ่ง ผมต้องเรียนเลยว่าค่อนข้างชอบที่ระบบการต่อสู้ของตัวเกมเป็นอย่างมาก ที่ผสมผสานหลาย ๆ แนวเข้าด้วยกันอย่างลงตัว แต่ด้วยความที่ว่าตัวเกมทำออกมาในรูปแบบเกมออนไลน์เล่นฟรี มันปฏิเสธไม่ได้ว่าต้องเจอกับสิ่งต่างๆ ที่พบเจอได้ทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นระยะเวลาในการเล่นที่กว่าจะเทพก็ใช้เวลานานถ้าไม่เติม หรือไม่ว่าจะเป็นการไปเจอผู้เล่นที่เปย์หนักๆ แล้วก็สู้ไม่ได้ แต่อันนี้ข้อหลังไม่ได้ส่งผลอะไรมากมายขนาดนั้น เพราะอย่างที่บอกไปครับว่าถ้าอาศัยประสบการณ์และการเล่นกันเป็นทีมเนี่ยชนะได้เช่นกัน ผมจึงหวังว่าถ้าทีมงาน Booming Tech ทำเกมใหม่ออกมาในรูปแบบของ Single Player เสียเงิน อาจจะตอบโจทย์กับอีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่ใช่สายแนวเกมแบบออนไลน์ MMO เลยก็ได้ เกมนี้กลายร่างเป็นเกมที่ให้อารมณ์มุโซ แต่ใช่ว่าจะยืนสบายๆได้ เพราะมีความ hardcore ในการโจมตีของ unit ทหารที่ไม่ใช่ผู้เล่นเหมือนกัน ในด้าน Open World ก็ถือว่ายังมีของเล่นรอคอยให้อัปเดต หรือครอบครอง ในส่วนของ PVP เองนอกจากการเล่นแบบ Matchmaking ทั่วไป การครอบครองโลกทั้งใบอย่าง Territory War ก็เป็นปลายเปิดไปสู่การสู้รบไร้วันจบสิ้นด้วย รับประกันได้เลยว่าเล่นกันได้ยาวๆครับ ทั้งนี้ความเห็นทั้งหมดในการรีวิวเป็นความเห็นของพวกเราแค่เพียงกลุ่มเดียว สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับการสัมผัสเกมนี้ว่าดีหรือไม่ดี ไม่ใช่การดูรีวิวเสมอไปครับ ไปเล่นกันเองดีที่สุด และมาคอมเมนต์บอกเล่าประสบการณ์ของเกมนี้กันที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ จริงๆแล้วผมรู้สึกว่าได้ข่าวว่ามีกิลด์คนไทยใหญ่ๆอยู่ก็เปิดศึกชิงความเป็นยิ่งใหญ่อยู่ในเกมนี้เหมือนกัน สุดท้ายนี้ถ้าใครอยากสนับสนุนพวกเราจริงๆก็สามารถกดปุ่มสมัครสมาชิกได้ เราได้เพิ่มขั้นต่ำไปเพียงเดือนละ 20 บาทเท่านั้น แต่ถ้าใครอยากดูวิดีโอก่อนใครเพื่อนก็สามารถสมัครแบบ 50 บาทเข้ามาได้เลยครับ หรือจะสมัครมาแพงมากกว่านั้นก็ไม่ว่ากันครับ รักทุกคนนะ สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราต่อไป
รักน้อยๆแต่รักนานๆนะจ๊ะ
สำหรับในวิดีโอหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรทำไมไม่ลองกด Subscribe และสั่นกระดิ่งทิ้งด้วยล่ะครับ เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าสำหรับครั้งนี้ สวัสดีครับ